สวัสดีชาวตาดำทุกคนนะฮะ วันนี้มาอยู่กับ PANDA ในสนาม Zigzag Downhill ก็วันนี้มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ จะมาสอนเพื่อนๆในสนามนี้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดู replay กันก่อน replay ของผมเอง ไปดูเลย โอเค เดี๋ยวก่อน หยุดคลิป <laughs> อันนี้ไม่ใช่สาระ ก็วันนี้ผมจะมาสอนข้ามสะพานตรงนี้แหละ มี 3 เลเวล ไปดูกันเลย เลเวลแรกไม่ทำอะไรเลย ตรงไปปกติ แต่ถึงเวลาก็ drift single drift ค้างยาวปกติ 1 ที แต่ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆจะมาบอกนั่นก็คือขณะที่รถจะตกพื้นนี่ กด drift เลย drift ลากยาวไปจนถึงปากทางปากสะพานแล้วก็ปล่อย ปล่อย หัวรถมันจะตรงหน้าเข้าสะพานพอดี อันนี้เร็วกว่าเลเวลแรกนิดนึง นั่นก็คือการกดเบรกแตะเบรกนิดนึงก่อนจะเลี้ยว แล้วก็กด mini boost ดูนะ รถแตะพื้นกดเบรกทันที พอแตะเบรกเสร็จเตรียมกด mini boost 2 ที ปุ้งปุ้ง และถึงจะค่อย drift ซึ่งการ drift ก็เหมือนเดิม รถจะตกพื้น ก็แตะ drift เลยลากยาวไปจนถึงปากสะพาน แล้วก็ปล่อย วิธีนี้นะครับโคตรยากแต่ก็โคตรเร็ว นั่นก็คือ brake drift นั่นเองนะครับ สำหรับเทคนิคการ brake drift ตรงนี้นะครับ ให้หันหัวรถไปตรงที่ผม mark ไว้เนี่ยนะครับ mark ไว้ พอไปถึงเส้นสีฟ้า ให้เบรก drift ตรงนี้เลยนะครับ ปุ้งไปแล้วก็หัวรถจะตรงหน้าเข้าสะพานพอดีเป๊ะ ดูอีกรอบ ตรงไปนะครับ เส้นสีฟ้าเบรก drift โอ้โห สวยงาม ดูแบบความเร็วปกติ เบรก โอ้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย